สวัสดีค่ะ ขณะที่เรากำลังเดินหน้าและกลับคืนสู่สภาวะปกติ เราพร้อมต้อนรับทุกท่านสู่ประเทศไทย เราขอขอบคุณนิวซีแลนด์เจ้าภาพเอเปกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หลอมรวมพวกเราให้เอาชนะความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นนี้ไปพร้อมกัน ขอบคุณค่ะ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แสดงให้เห็นความไม่สมดุลของวิถีชีวิต การทำธุรกิจและการปฏิบัติต่อโลกของเรา เราจึงต้องทำให้ดีขึ้นเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม ด้วยการร่วมใจกัน เราสามารถยกระดับการรวมตัวทางเศรษฐกิจในภูมิภาคและกำหนดอนาคต เพื่อสร้างโลกที่เปิดกว้าง เชื่อมโยง และสมดุลมากยิ่งขึ้น เพื่อลูกหลานของเราในอนาคต เราเป็นเขตเศรษฐกิจที่ครอบคลุม เปิดกว้างสำหรับการค้าและการลงทุน เปิดกว้างสำหรับการดำเนินธุรกิจ เปิดกว้างสำหรับแนวคิดใหม่ เราพัฒนาอยู่เสมอ และพร้อมรับมือกับสิ่งใหม่ๆ เราเปิดกว้างด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกัน เรากำลังยกระดับเศรษฐกิจดิจิทัล สร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆเพื่อการเติบโต ปลดปล่อยศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด เรากำลังสร้างเศรษฐกิจแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจ และดึงทุกคนกลับมามีส่วนร่วม ทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และกว้างไกลออกไป เราเชื่อมโยงด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกัน เรากำลังสร้างความเจริญรุ่งเรืองที่สมดุลเพื่อทุกคนและเพื่อธุรกิจทุกขนาด เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตที่กลมกลืนกับธรรมชาติ และใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประเทศไทยกำลังมุ่งเน้นการผนึกกำลังของเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว เพื่อเปลี่ยนมาใช้พลังงานหมุนเวียน และนวัตกรรมเพื่อสร้างห่วงโซ่อาหารที่ยั่งยืน ลดการปล่อยมลพิษและจัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ เราสร้างความสมดุลด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกัน หนทางข้างหน้ายังมีความท้าทายที่รอเราอยู่อีกมาก เราต้องพยายามมากยิ่งขึ้นเพื่อสร้างระบบนิเวศที่สมดุลและยั่งยืนเพื่อลูกหลานเราในอนาคตโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เอเปกได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและศักยภาพในการเอาชนะความท้าทายอันใหญ่หลวงต่างๆ เรามีสำนวนไทยที่พูดถึงจิตวิญญาณแห่งการร่วมมือกันว่า น้ำหนึ่งใจเดียวกัน อยู่ข้ามมหาสมุทรเรารวมเป็นหนึ่งเดียว และด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกัน เราสามารถสร้างอนาคตที่สดใสยิ่งกว่าเดิม
APEC twenty twenty-two Thailand.
แล้วพบกันค่ะ